สายตรวจตำบลเขาดินนะครับ
ถวายเลยนะครับ
ครับกำลังจะแยก ตำบลเขาดินแล้วนะครับ
ของถวายครูบาอาจารย์นะครับ ที่จะถวายจับไว้นะครับ จับไว้ครับจับไว้ครับ น้ำของใครก็ถวายเปล่า ไม่ต้องก้มนะครับนั่งตัวตรงๆนะครับไม่ต้องก้มครับไม่ต้องก้มนั่งตัวตรงๆนะครับหลวงตาจะได้ไม่ต้องก้มนะครับ จับให้น้ำแม่จับให้น้ำไว้
จับไปเลยครับจับไปเลยจับไปเลย จับน้ำไปเลยครับยกเลยครับหลังตรงนะครับ ถวายฮะอันนี้ถวายครับ จับน้ำเลยครับจับน้ำเลยครับ ยกเลยครับยกเลยครับยกเลยครับ ไม่ไหวจับเลยนะครับวางจับเลยนะครับจับได้ไหมพอครับ
ข้าวต้มนะครับให้ข้าวต้มนั่งตัวตรงๆนะครับนั่งตรงๆ หลวงตาให้นมเป็นมงคลเลยนะท่านพ่อเป็นบุญแล้วนะครับเป็นมงคลสาธุ น้ำนะครับมือนะครับเป็นมงคลนะครับเป็นมงคลนะครับ ให้ตั้งตั้งตั้ง เป็นมงคลนะครับ อันนี้นมให้ ยกให้น้ำเพื่อนยกให้น้ำเพื่อน เพื่อนเพื่อนการทำบุญช่วยพระหน่อยนะครับเป็นตัวแทนถวายบุญหน่อยนะครับ บุญครับ พวกคน
ไปยัง พระตายพระตาย นี่นี่เอานี้ไป ยกน้ำขึ้นเลยครับน้ำยกเลยครับ
ยายจับน้ำหน่อยยายจับให้น้ำให้ยายจับน้ำด้วยยกน้ำขึ้นครับยกน้ำยกน้ำยกน้ำขึ้นครับถวายนะครับ
ยกขึ้นครับ
ยกขึ้นถวาย อันนี้ท้องใช่ไหมครับขอนมนะขอขอนมขอนม
ตอนนี้หลวงตาบุญชื่นถึงเทศบาลตำบลเขาดินแล้วนะครับหลวงตาบุญชื่นถึง เทศบาลตำบลเขาดินแล้วนะครับ
น้ำวางไว้เลยนะครับเดี๋ยวมีเจ้าหน้าที่มาเก็บนะถูกข้อแล้ววางลงเลย ถูกข้อแล้ววางลงเลยครับ เจ้าหน้าที่มาเก็บครับวางลงเลยครับ
ยกน้ำขึ้นเลยครับยกน้ำขึ้นเลยครับยกน้ำขึ้นเลยครับ มาเลยครับมาเลยครับรถติดครับ ยกน้ำขึ้นเลยครับยกน้ำขึ้นครับยกน้ำขึ้นครับ
น้ำขึ้นครับยกน้ำขึ้นครับ
กระเป๋ากระเป๋าตังค์ข้างหลังครับกระเป๋าตังค์ข้างหลังครับผม กระเป๋าตังค์ข้างหลังนะครับผมจะไว้หน้าครับ
นั่งตัวตรงๆไม่ต้องก้มครับนั่งตัวตรงๆนั่งตรงๆครับ
มานั่งก้มครับผมมานั่งก้มนะครับมานั่งก้มตัวตรงๆครับผม
ยังพี่อย่าไปตามใจมากครับใครถ่ายรูป มีไม่ให้ถ่ายคือตอนหลวงตาฉันน้ำ
ยกกล่องขึ้นเลยครับยกกล่องขึ้นเลยครับ นั่งตรงตรงครับผมนั่งตรงตรงนะครับไม่ต้องโน้มนะครับ
กับทำธุระ
นั่งตรงตรงนะครับผม นั่งตรงตรงครับนั่งตรงตรงนะครับ นั่งตรงตรงนะครับ ยกกล่องขึ้นเลยครับยกกล่องขึ้นเลยครับ
จับแทงน้ำนะครับจับแทงน้ำไว้จับแทงน้ำครับจับแทงน้ำไว้ด้วยนะครับสาธุครับ อย่าลืมถอดหมวกนะไม่ให้หลวงตาเขาให้อย่าลืมถอดหมวกนะ
ส่งขึ้นเลยครับผม
ให้หลวงตาเขาให้
น้องครับน้องมาครับ ให้น้องครับ ยกยกน้ำถวายเลยครับยกน้ำขึ้นเลยครับยกน้ำขึ้นเลยครับผม
ยกไม่ได้ซ้อนกันแล้วจับไว้นะครับซ้อนกันไว้ลูกซ้อนกันไว้แล้วจับไว้
อ่าสอนสอน
ซ้อนกันไว้ครับซ้อนแล้วก็จับครับ
จับไว้สาธุคุณครับสาธุ นั่งตัวตรงๆนะลูกนะ
อ่านั่งตัวตรงครับผมนั่งตัวตรงนะครับ
นี่รถหกล้อที่เราลงน้ำเมื่อวานนี้เอามาอ่ะ
อยู่อยู่อยู่วัดป่ะ
อยู่
อยู่วัดไหนครับ ใช่อยู่
ลงหมดป่ะ
น้ำลงหมดแล้วเมื่อคืนนี้ผมโยนน้ำหมดเลย
เหรอ
เออ
<laughs>
นี่ก็หมดแล้วอ่ะ
โอ้
ยกน้ำตรงตรงตรงนะครับนั่งลงครับนั่งลงนะครับนั่งลงครับอย่าอย่ายืนนะครับนั่งลงครับ ระวังเลยครับผม อ่าแผงน้ำจับเลยครับผม ปิดแมสอย่าเปิดแมสนะครับปิดแมสนะครับ ยกยกยกครับผมยายยายนั่งลงครับผม อ่าจับแผงน้ำแล้วยาย
ไม่ต้องยกนะ
ยกได้ยกครับ
อ่ายกได้ยกเลยครับยกได้ยกนะครับ ยกจับจับน้ำยกครับจับน้ำยกครับ
จับน้ำครับ
ยกน้ำขึ้นได้เลยนะครับยกน้ำขึ้นเลยครับยกน้ำขึ้นเลยครับผม ยกน้ำขึ้นได้เลยนะครับ ยกน้ำขึ้นเลยครับผม เอาวางเลยครับผมครับพอได้แล้ววางได้เลยครับผมยังมีกู้ภัยเก็บเก็บนะครับ อย่าก้มตัวลงนะครับตั้งตัวตรงๆครับผม อ่านั่งตัวตรงครับปิดแมสด้วยนะครับปิดแมสด้วยนะครับ ปิดแมสนะครับพี่ปิดแมสนะครับพี่ผู้ชายปิดแมสนะครับพี่ พี่ปิดแมสนะครับ นั่งตัวตรงครับนั่งตัวตรงครับนั่งตัวตรงครับยกน้ำขึ้นเลยครับ อ่านั่งตัวตรงครับผมนั่งตัวตรงครับ ตัวเล็กตัวเล็ก ยกน้ำขึ้นครับยกนมครับนมครับนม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  นมถวายนะครับอ่าครับผมโอเคครับวางเลยครับวางได้เลย ยกน้ำขึ้นเลยครับยกน้ำขึ้นเลยครับนั่งตัวตรงครับผม ยกน้ำขึ้นตรงตรงเลยครับผม อ่านั่งตัวตรงนะครับนั่งตัวตรงครับผมไม่ต้องท้องตัวนะครับ นั่งตัวตรงนะครับ ก็ต่อตังออกครับพี่ต่อตังออกครับพี่ต่อตังออกนะครับเอาไว้ข้างหลังครับต่อตังไว้ข้างหลังครับ
งานนี้มีคนโทรมา ต้อง ต้องไฟเลยครับ
ปล่อยกันเลย ครับ
ยกให้เขา หน้าตัวตรงครับหน้าตัวตรงนะครับหน้าตัวตรงครับผม ยกน้ำขึ้นเลยครับยกน้ำขึ้นครับผมเอ็มร้อยเอ็มร้อยแตะไว้อย่างพอ ยกได้ยกเลยนะครับยกเลยเตรียมนะครับยกเตรียมนะครับ ไหนเอ็มร้อย ไม่ตก นั่นนะครับ หน้าตัวตรงนะครับผม สาธุอนุโมทนา สาธุครับสาธุ ยกน้ำขึ้นเลยครับยกแต่เรื่อยๆนะครับผม
ไม่ได้มือจับไว้นะครับพยกไม่ได้มือจับไว้ ตามมันยกขึ้นเลยนะครับของถวายตา ท่านที่ขอพรโยมไว้นะขอดูแม่นะนะโยมตรงนะ จ้า
น้ำผึ้งกับนมครับผม มีนมครับมีนมไหม
นะครับแล้วก็ช่วย
แม่วางลงเลยครับเก็บอะไรไว้แม่
เอาตังออกจากกระเป๋าตังออก นั่งลงครับนั่งลงสาธุครับสาธุ
นั่งลงครับนั่งลงครับ อ่า
ครับ
ช่วยกันหน่อยเก็บเข้ารถหน่อย ระวัง เสียด เส้นยาแดงแปด ตาลแดง ตาลใส่แดง ตาล ตาลครับแดง แดงว่าไว้กินกับมะขามป้อม เจ้าไปทำอะไร
นมเป็นมงคลเลยนะให้นมให้เด็กเป็นมงคลเลย น้ำไม่เป็นมงคลด้วยก็ได้นะครับ
ก่อนสามเดือนมาถึงไหน
จับไว้นะครับจับไว้